สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมนะครับนายมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับกับรถใหม่รถเข้าใหม่ประจำวันนะครับข้างหลังผมนะครับที่เห็นอยู่นะครับคือรถยนต์ TOYOTA HARRIER นะครับ สองสี่ศูนย์ จี เป็นรถที่หรูหราในราคาประหยัดเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมดูนะครับคันนี้แหละครับสีเงินนะครับสีนี้ต้องบอกว่านะครับเป็นสีที่ดูคลาสสิกและก็สวยไม่เบื่อเลยสำหรับเจ้า SUV ที่เป็นรถที่ต้องบอกว่าขับนิ่มขับสบายนะครับแล้วก็หรูหราในราคาประหยัดด้วยรถใหม่นะครับตอนนั้นต้องบอกเลยว่ารถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันเจ็ด รถออกมาปี สองพันหก จด สองพันเจ็ด นะครับรถใหม่ตอนนั้นอยู่ประมาณ สามล้านบาทครับสองล้านปลายๆเกือบ สามล้านบาทรุ่นนี้มีอยู่ สอง เครื่องนะคือเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หรือ สองพันสามร้อยหกสิบสอง ซีซี นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าและอีกตัวหนึ่งคือเครื่อง สามพัน ซีซี วี หก ที่อยู่ในตัวเดียวกับตัว Toyota Alphard นะครับถ้าตัวนั้นเครื่อง สามพัน น่ะนะครับราคาจะอยู่ประมาณ ห้าล้านห้าแสน บาทเลยทีเดียวตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่ได้รับความนิยมมากเลยนะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับเป็นรถหรูหราในราคาประหยัดและขับดีมากนะครับต้องบอกว่าในอัตราการบริโภคน้ำมันนะถือว่าใช้ได้เลยนะครับวิ่งความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับเขาเคลมไว้ที่ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้ในเมืองวิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบ หรือใช้ในเมืองก็อยู่ประมาณ หกถึงแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะแต่ผมชอบมากสำหรับรุ่นนี้เพราะว่าขับนิ่มขับสบายมากเดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับว่ารูปร่างนะครับหน้าตาเขานี่นะครับผมมองว่าโฉบเฉี่ยวดูยังทันสมัยอยู่สำหรับรถปี สองพันหก สองพันเจ็ด นะครับสิบสี่ ปีที่แล้วนะครับยังดูดีอยู่เลยต้องบอกว่ากระจังหน้าตัวนี้นะครับโลโก้ตัว L หรือ Lexus นี้นะครับซึ่งส่วนใหญ่นะครับ TOYOTA HARRIER นะครับก็จะนำรุ่นนี้เข้ามาแล้วเปลี่ยนโลโก้นะครับจากเป็นรูปเป็นรูปนกนะฮะใน Harrier มาเป็นตัวตัว L ที่เป็น Lexus แล้วก็จะเปลี่ยน โลโก้ที่ที่ล้อแม็กด้วยนะครับล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด ก็เปลี่ยนตัวนี้ด้วยจาก Toyota เป็นตัว L นะครับแต่สังเกตง่ายๆเลยนะครับว่าถ้าเป็น Toyota นะครับพวงมาลัยจะเปลี่ยนเขาจะไม่เปลี่ยนเพราะพวงมาลัยนี่จะแพงมากก็เลยจะต้องเปลี่ยนเฉพาะตัวโลโก้หน้าหลังแล้วก็ล้อแม็กนะครับตัวนี้ตามเล่มทะเบียนเลยนะครับเป็น Toyota Harrier สองสี่ศูนย์ G นะครับปีจดทะเบียนวันที่ สาม สิงหาคมปี สองพันห้าร้ อยห้าสิบ เครื่อง สอง เอ แซด นะครับตัวนี้ถือบอกว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยผมมองว่าขับขับดีสมรรถนะไม่อืดอาดเลยนะครับสำหรับตัวนี้เครื่องยนต์หนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าตัวนี้หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลนี่ผมมองว่าวิ่งได้สบายๆเลยนะครับห้องเครื่องนะถือว่า เรียบร้อยลงตัวทำมาได้ลงตัวเลยสำหรับ Toyota รุ่นนี้นะครับเป็น SUV ที่หรูหราใช้ในเมืองแล้วก็ออกในพื้นที่ที่ทุรกันดารก็ถือว่ายังได้เพราะรถสูงนะครับเพราะด้วยสไตล์ SUV เขาเนี่ยออกแบบมาเพื่อสูงนะครับน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมขังตามถนนนี่ก็ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับนี่คือข้อดีของรถสูงนะแล้วเวลานั่งก็นั่งสบายด้วยนะครับพลาสติกสติกเกอร์ทุกจุดนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับยังสภาพสมบูรณ์รถคันนี้ไม่เคยไม่เคยมีชนหน้าเลยต้องบอกอย่างนี้นะน็อตก็มีขยับมาบ้างฝากระโปรงนะครับแต่โดยรวมก็ถือว่ารถใช้ได้ใช้ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟหน้าก็ยังใสยังดูดีอยู่เลยนะสำหรับคันนี้ รวมถึงไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยนะเพิ่มทัศนวิสัยตอนกลางคืนมีแสงสว่างเพิ่มมากขึ้นและที่สำคัญนะครับคันนี้ล้อแม็กขอบสิบแปดนะเป็นแม็กสี Hyper เนี่ยเรียบหรูดูดีเลยนะครับยางเพิ่งเปลี่ยนมานะปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่สี่นะครับยาง สองสามห้าทับห้าสิบห้า ขอบสิบแปดนะครับซีรีส์ห้าสิบห้าก็ถือว่า ยางค่อนข้างจะสูงพอสมควรนะเพิ่มความนิ่มนวลนะครับก็ถือว่าขอบสิบแปดก็ถือว่าไม่เล็กก็ถือว่าดูดีได้ทั้งความหรูหราและทั้งความความความนิ่มพูดง่ายๆนะครับ นี่คือสภาพห้องเครื่องยนต์สภาพภายนอกนะครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับสภาพภายในโช้คฝากระโปรงนี่ก็ยังใช้ได้นะปกติรุ่นนี้เองเนี่ยโช้คฝากระโปรงส่วนใหญ่จะจะไม่มีแรงแล้วนะครับเพราะตัวนี้เป็นโช้คที่เป็นโช้คแก๊สนะครับแต่ดันขึ้นมาเปิดฝากระโปรงนะไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้เสาค้ำนะมาดูสภาพภายในนะครับภายในรุ่นนี้ก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้า ปรับทิศทางปรับได้หลายระดับนะครับแล้วก็ น้องออยไปด้านหลังก็ได้เดี๋ยวพี่จะพาดูด้านในนะ ผมชอบตัวนี้นะครับผมชอบจุดเด่นอีกตัวหนึ่งสำหรับตัว Harrier ตัวนี้ก็คือว่าคอนโซลเขาเนี่ยนะครับสามารถเลื่อนนะครับเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะครับตัวนี้สามารถเปิดใส่ของได้นะครับแล้วเลื่อนเดินได้นะเพราะว่าเวลาคนนั่งอยู่ข้างหลังก็จะสามารถ คนอยู่ข้างหลังก็จะสามารถวางขาได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับเพราะคอนโซลเขาเลื่อนได้นะครับตัวนี้มีจอมีกล้องถอยนะครับเป็นแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับแอร์ดิจิตอลนะครับมีปุ่ม shift lock นะครับเวลา shift lock ก็คือข้อดีของเขาคือเวลาจอดในที่ ที่ต้องใช้ดึงเบรกมือที่ต้องขวางทางก็สามารถ เลื่อนตัวนี้นะครับกด shift แล้วก็เลื่อนตัวนี้มาเพื่อจะอยู่ตำแหน่ง N ก็สามารถเข็นรถได้ซึ่งรถได้หลายรุ่นนะเขาจะไม่ทำตัวนี้มารองรับก็จะทำให้ไปจอดอที่ขวางทางคนอื่นไม่ได้นะครับนี่คือข้อเสียที่ไม่มี shift lock นะครับพวงมาลัยนะชอบอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้เขาเป็นพวงมาลัยปรับไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมเอากุญแจมาสตาร์ทดูว่าเวลาสตาร์ทขึ้นพวงมาลัยก็จะยกขึ้นนี่คือข้อดีของ Harrier เวลาเราเข้ามานั่งปุ๊บนี่พวงมาลัยจะยกขึ้นทำให้เราสะดวกสบายโดยเฉพาะสำหรับคนที่มีพุงหน่อยพูดง่ายๆนะครับไปทำให้พวงมาลัยมีระยะห่างขึ้นมานะครับทำให้สะดวกสบายนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ Harrier นะครับมีก็คือหลังคาหลังคาที่เป็นหลังคา หลังคา Sunroof เป็น Moonroof ด้วยนะครับนี่คือนะครับ จุดดีจุดเด่นที่ต้องบอกว่าในตอนนั้นเองรถนำเข้านะครับต้องมีนะครับต้องมีหลังคา Sunroof เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวพาไปดูต่ออีกจุดหนึ่งที่ผมมองว่าความสะดวกสบายที่เขา ที่เขามีสำหรับ Harrier นะครับก็คือตัว ตัวเบาะตัวนี้นะครับเบาะหลังนะครับเบาะหลังต้องบอกว่ามีพื้นที่วางขา มีพื้นที่วางขาได้กว้างนะครับและนั่งสะดวกสบายนะครับข้อดีของเขาก็คือว่าเบาะเขานี่สามารถ นะครับพับเอนไปได้นะครับเดี๋ยวผมจะนั่งให้ดูนะครับปกติถ้ารถรถนั่งทั่วไปก็จะนั่งอยู่ประมาณนี้นะครับนะแต่ตัวนี้เราสามารถปรับเอนลงไปนะครับเวลาเราเดินทางพูดง่ายก็เหมือน เหมือนนอนได้เลยนะครับและที่วางขานะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะฮะที่วางขานี่กว้างขวางสะดวกสบายมากนะครับชอบตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ เบาะแถวหลังสามารถปรับเอนลงมาได้นะครับนี่คือจุดดีจุดหนึ่งนอกจากจะมี Sunroof นะครับที่เพิ่มทัศนวิสัยแล้วนะครับยังมีเบาะที่สามารถปรับเอนให้สะดวกสบายในการในการเดินทางสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับนี่คือข้อดี มาดูกันต่อด้านหลังเลยนะครับด้านหลังจุดนี้นะครับต้องบอกว่าประตูหลังนะครับอ่ะประตูหลังเป็นประตูหลังไฟฟ้านะครับประตูหลังไฟฟ้าข้อดีของประตูหลังไฟฟ้าคือนะครับเวลาเราอีกจุดหนึ่งนะครับที่บ่งบอกถือว่าเป็นรถที่หรูหรามีราคาคือประตูหลังที่เป็นประตูหลังไฟฟ้านะครับอันนี้ก็จะเสียงเฟิดนิดนึงแต่เราสามารถหยอดนะครับให้สามารถขึ้นลงได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะฮะนี่คือไฟไฟท้ายนะครับสีขาวที่ผมมองว่าเป็นเป็นจุดจุดขายพูดง่ายๆสมัยนั้นไฟท้ายขาวนี่ผมบอกถึงว่าเป็นรถที่เป็นรุ่นใหม่ทันสมัยนะครับสำหรับตัว Harrier นี้ก็ไม่พลาดที่จะเป็น ไฟท้ายขาวนะครับ ข้างหลังนะครับเป็นพื้นที่ที่เก็บยางอะไหล่นะตัวนี้เขาจะมีปุ่มปุ่มกดนะครับมีปุ่มกดนะฮะ ยางอะไหล่ก็จะอยู่ข้างล่างนะครับยางอะไหล่อยู่ข้างล่างแต่ว่าจุดขันจะอยู่ข้างบนนะครับจุดขันอยู่ข้างบนแล้วก็ใช้อุปกรณ์ในการที่ต่อด้ามและขันลงไปนะครับอันนี้ก็สามารถเก็บของในอีกชั้นหนึ่งนะครับ แผ่นหลังนะครับแผ่นหลังนี่ก็ยังอยู่นะครับเวลาเราปิดใส่ของข้างล่างนะครับปิดตัวนี้นะครับเพิ่ม ความหรูหราแล้วก็ทำให้ดูเรียบร้อยแล้วก็คนข้างนอกมองไม่เห็นนะครับนี่คือจุดเด่นจุดหนึ่งคือเป็นประตูหลังไฟฟ้านะครับโลโก้ที่เห็นเลยว่าจะเห็นเป็นโลโก้ตัว L Lexus นะครับตรงนี้ Lexus แล้วก็ข้างหลังเขียน อาร์ เอ็กซ์ สามสามศูนย์อันนี้จริงๆติดติดหลอกเฉยๆนะครับแต่ความเป็นจริงคือ TOYOTA HARRIER สองสี่ศูนย์ G สำหรับคันนี้นะครับอ่ะมาดูข้างในต่อครับ จริงๆราคาฉลากที่ตั้งขายอยู่นะครับเราเราขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะเดี๋ยวจะปรับโปรโมชั่นให้แฟนเพจนะครับหรือว่าท่านที่ดูนะครับทางช่องทางติดตาม YouTube มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับนี่คือ เวลาเราสตาร์ทเครื่องนะครับ เวลาเสียบกุญแจเข้านะครับพวงมาลัยก็จะยกขึ้น นะครับเวลาสตาร์ทพวงมาลัยเสียบกุญแจพวงมาลัยก็จะยกลงนะฮะ อ่าเหมือนที่บอกว่าตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าปรับสูงต่ำลงได้นะครับคือบางคนเนี่ยแขนสั้นบางคนแขนยาวนะครับก็สามารถปรับให้เข้ากับสรีระของแต่ละท่านได้พวงมาลัยปรับสูงต่ำนะครับนี่คือความสะดวกสบายที่ Harrier นะครับมีให้ซึ่งหลายๆรุ่นนะไม่มีให้กล้องถอยนะฮะนี่คือกล้องถอยใช้จอของ Kenwood นะครับกล้องถอยเวลาเราเลี้ยวปุ๊บมันก็จะเลี้ยวตามนะครับด้านหลังนะครับ นี่คือออปชั่นที่มีให้สำหรับคันนี้อุปกรณ์จอกล้องถอยทุกอย่างโอเคลืมเปิดซันรูฟให้ดูเดี๋ยวจะดูเปิดซันรูฟนะฮะโอเค นะในซันรูฟนะครับเปิดได้เพิ่มทัศนวิสัยนะครับแล้วก็อากาศเย็นๆเนี่ยนะครับถือว่าเป็นการ เพิ่มความหรูหราอีกจุดหนึ่งของ TOYOTA HARRIER สองสี่ศูนย์ G คันนี้นะครับ มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้แจ้งให้ท่านผู้ชมทราบทราบนะฮะก็คือว่าเลขไมล์นะครับคันนี้ใช้มาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรนะครับนี่คือเลขไมล์ของ Harrier คันนี้นะครับ โอเค นี่คือรายละเอียดนะครับเบื้องต้นนะครับสำหรับ TOYOTA HARRIER สองสี่ศูนย์ G นะครับเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถือว่าเป็นรถที่ เอส ยู วี ที่เรียบหรูนะครับใช้งานง่ายเพราะเราสามารถเข้าศูนย์ Toyota ได้ทั่วประเทศนะครับในราคานะครับผมว่าคุ้มค่ามากรถใหม่ สาม ล้านบาทนะครับวันนี้นะครับขออนุญาตนำเสนอราคาอยู่ที่ สี่แสนนะครับห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับพูดง่ายๆว่าราคารถใหม่สามล้านหายไปตั้งเยอะเลยถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของรถตัวนี้นะที่ผมมองว่านะครับไม่จุกจิกและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับช่วงล่างเป็นคอยสปริงนะครับผมได้ขับมาแล้วนะถือว่านิ่มนวลใช้ได้เลยนะฮะถ้าตัวท็อปที่เป็น สามพัน สามร้อย นะฮะที่เป็น สามพัน ตัว แอร์ เอส ตัวนั้นนะจะเป็นช่วงล่างถุงลมซึ่งค่า maintenance หลายคนก็จะกลัวว่าเวลาเปลี่ยนมาแล้วนะครับเวลาใช้นานๆแล้วมันจะเสียเวลาเปลี่ยนแล้วมันก็จะแพงแต่คันนี้เป็นช่วงล่างเหมือนรถทั่วไปธรรมดาไม่มีอะไรจุกจิกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเองคันนี้ถือว่าใช้งานได้คุ้มค่าและก็ค่า maintenance ไม่แพงนะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นถ้าท่านใดสนใจรถแนวนี้สไตล์อย่างเงี้ยไปได้ทุกที่ที่ท่านอยากจะไปนะครับโทรมาหาได้นะครับตามเบอร์โทรผมที่อยู่ข้างล่างนะฮะหรือ add ไลน์ก็ได้นะครับนะครับถ้าสนใจรถยนต์มือสองนะครับฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับและมีรถเข้าใหม่มาประจำวันผมและทีมงานนะครับจะมา นำเสนอให้ชมทุกๆวันนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ